بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول بلا أول كان قبله، والآخر بلا آخر يكون بعده، الذي كسرت عن رؤيته أبصار الناظرين، وأجزت عن نعته أوهام الواصفين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وشفيئنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. มวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตายิ่งเสมอ ที่ทรงประทานโอกาสครั้งนี้ให้กับพวกเราทุกๆคนได้มีชีวิตมาอยู่นับเวลานี้ แน่นอนนี่คือเนียมัตอีกเนียมัตหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเราทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่สตรีหญิงชราหรือชายแก่หรือแม้กระทั่งตัวผมเองก็ตาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เนียมัตกับต่างๆเหล่านี้กับพวกเรา นั่นก็คือชีวิต พี่น้องครับผมเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหลายรูปแบบ บางรูปแบบเป็นรูปแบบทั่วไป บางรูปแบบเป็นรูปแบบเฉพาะ และอีกบางรูปแบบเป็นรูปแบบเฉพาะกิจ บางรูปแบบที่เป็นรูปแบบทั่วไปหรือในภาษาอาหรับใช้คำว่าอามนะครับผม นั่นอย่างนั่นก็คืออย่างเช่นการดำเนินชีวิตของพวกเราการมีชีวิตพระองค์ให้ชีวิตกับทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็น สัตว์ พืชมนุษย์มลาอิกะห์หรือใครก็ตามไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ดี อยู่ในหนทางของพระองค์หรือไม่อยู่ในหนทางของพระองค์ก็ตามพระองค์ก็ให้เนียมัตอันนี้ เนียมัตอะไรคืออะไรพี่น้อง เนียมัตคือสิ่งที่พระองค์ให้มนุษย์ ที่จะทำให้มนุษย์นั้นมีการดำเนินชีวิต ที่ทำให้มนุษย์นั้นสามารถใช้ชีวิตได้ที่ทำให้มนุษย์นั้นมีชีวิตชีวา นั่นก็คือเนียมัตนี่ความหมายโดยทั่วไป ดังนั้นเนียมัตโดยทั่วไปมนุษย์ทุกคนสามารถได้รับไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือหรือไม่ดี แต่บางเนียมัตเป็นเนียมัตที่คอส อย่างเช่นการศึกษาหาความรู้การศึกษาศาสนา และบางเนียมัตเป็นเนียมัตที่คอสซุนคอส ก็คือเป็นเนียมัตที่เป็นเนียมัตเฉพาะกิจ อย่างเช่นการศึกษาศาสนาของบรรดานักการศาสนาแบบการศึกษาอย่างลึกซึ้ง อันนี้เป็นเนียมัตในเชิงเฉพาะกิจ ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับคนบางส่วนและไม่ให้กับคนบางส่วน ทั้งสามอย่างพระองค์ให้เฉพาะบางกลุ่มและไม่ให้เฉพาะบางกลุ่มอย่างเช่นแม้กระทั่งเนียมัตออมที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้ว เนียมัตออมเนียมัตโดยทั่วไปอย่างเช่นการดำเนินชีวิตหรือฮายาต ถ้าพี่น้องสำรวจตัวชีวิตในการดำเนินชีวิตของพี่น้องเองพี่น้องจะเห็นว่ามีคนต่างๆมากมายที่พี่น้องรู้จัก ที่พี่น้องไปมาหาสู่กับพวกเขา เมื่อวานสองสามวันก่อนหรือปีก่อนเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ณเวลานี้พวกเขาไม่มีชีวิตแล้วเนียมัตอันนี้ถูก เก็บคืนไป ในเช่นเดียวกันในเนียมัตที่เป็นคอส ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเฉพาะบางส่วนเหมือนในการเรียนการศึกษาในภาพโดยรวมของศาสนา หรือการเรียนการศึกษาเพื่อที่จะเป็นอะไรเป็นสาเหตุนำเขาไปสู่อะไรการดำเนินชีวิตที่มีสะอาดัต ผมขอถามพี่น้องทุกคนได้เนียมัตนี้หรือเปล่าเช่นเดียวกันอันนี้ก็ไม่ได้ และเนียมัตที่เป็นคอสซุลคอส อย่างเช่นยกตัวอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นการศึกษาเล่าเรียนศาสนาและเป็นการศึกษาเล่าเรียนที่ลึกซึ้ง ที่พระองค์นั้นให้เฉพาะบางกลุ่มคน เราเห็นได้ว่าไม่ใช่ทุกคนได้สิ่งต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งออมคอสคอสซุลคอสแต่วันนี้เราได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ วันนี้ผมและท่านผู้ชมและพี่น้อง ได้มีโอกาส มาทำการศึกษาหาความรู้ ในเรื่องราวของศาสนา แบบลึกซึ้ง ทั้งเรามีอะไรมีฮายาตมีชีวิตชีวา มีการดำเนินชีวิตอยู่ สองได้เนียมัตที่คอสด้วยการศึกษาศาสนา สามได้เนียมัตที่เป็นคอสซุลคอสก็คือการศึกษาแบบลึกซึ้งไม่ใช่เรามาเรียนแค่กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควาย Islam ว่ายังไงไม่ใช่เรามาเรียนคำว่ากอไก่ทำไม Islam จึงตั้งว่ากอไก่ ทำไม Islam จึงบอกขอไข่ต้องเกิดขึ้นถึงกระทั่งขนาดนั้น ก็อินชาอัลลอฮ์ขอให้พี่น้องมีสติในการทำการศึกษาการ เล่าเล่าเรียนสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะแน่นอนพี่น้องปัญหาใหญ่ยุคปัจจุบันนี้คือเรื่องของสติ ในการกระทำแต่ละอย่างของเรามันจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เข้าเข้ามา ก็คือเรื่องราวของสติ สติถ้าไม่มี ชีวิตของพี่น้องก็จะไม่อะไรไม่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโลกดุนยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคิเราะห์ สติเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมาก ในภาษา Thai ใช้คำว่าสติสตางค์ใช่ไหมครับพี่น้องแน่นอนผมว่าเป็นคำพูดที่ถูกต้องมีสติทำให้มีสตางค์ อาจจะเปลี่ยนภาษาสักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นอะไรสติสตางค์ พี่น้องครับผม สติเป็นตัวทำให้มนุษย์ไปสู่ความยิ่งใหญ่การศึกษาที่ไม่มีสติ ไม่ใช่เฉพาะการศึกษาพี่น้องการดำเนินชีวิตที่ไม่มีสติไม่ใช่เฉพาะการดำเนินชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างในการที่มันจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าไม่มีสตินั้นเสียหาย พี่น้องดูคนส่วนมากที่เป็นคนชั่วคือบรรดาบุคคลที่ไม่มีไม่มีสติ เราได้เนียมัตอันนี้มาแล้ว เนียมัตที่พระองค์ให้เป็นเนียมัตที่ออมหรือเปล่าเป็นทั้งออมเป็นคอสด้วยหรือเปล่าเป็นคอสด้วยเป็นคอสซุลคอสด้วยหรือเปล่าเป็นคอสซุลคอสด้วย แต่ถ้าเราไม่มีสติในการนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ก็จะมีปัญหาในการดำเนินชีวิต
يا معطي المسألة.
เทปอันนี้ที่ผมทำการพูดคุยกับพี่น้องเป็นเทปแรก สิ่งที่ผมคร่ำคิดและทำการหวนคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเทปแรกจะคุยอะไรกับพี่น้องดีเพื่อจะเป็นมุกัดเดมะก็คือเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นที่จะเข้าไปในเรื่องราวของจริยธรรมแบบ Islam ผมนั่งคิดพินิจพิจารณาเห็นแล้วสิ่งที่เป็นสิ่งสมควรที่สุดก่อนที่มนุษย์จะเข้าไปในทุกการงานคือการตั้งสติตัวเอง พี่น้องดูเด็กนักเรียนต่างๆมากมายที่เป็นนิตินักศึกษาเขานั้นเข้าไปทำการศึกษาที่มหาวิทยาลัย ถามว่าเขาไปได้ สิ่งที่เขาจำเป็นต้องได้แล้วหรือเปล่า ถ้าเขาไปศึกษาและเขาไม่ได้ที่สิ่งที่จะเป็นเขาจะต้องได้แปลว่าเขาขาดทุน สาเหตุหลักที่เขาขาดทุนคืออะไรเขาไม่มีสติในการเรียนหนังสือพี่น้องดูเลยคนส่วนมากที่ไปเรียนหนังสือในวันนี้ ไปเรียนศึกษาหาความรู้หรือไปเรียนศึกษาหา ใบประกาศนียบัตร แน่นอนใครก็ตามที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยและไปตามหาประกาศใบประกาศนียบัตรแล้วเราก็ว่าเขาเรียนหนังสือแบบไม่มีสติ เขาเสียเวลาสอง สาม สี่ ห้าปี หรือว่าหกปีบางคนเรียนไปถึงแปดปีก็ไม่จบก็มีเขาเพื่อต้องการสิ่งสิ่งเดียวก็คืออะไรใบประกาศนียบัตร เขาเสียเวลาช่วงเขาไปแปดปีโดยที่เขานั้นไม่ได้อะไรเลยนอกจากใบประกาศนียบัตรหนึ่งใบกลับมาที่บ้านติดไปที่ยังข้างฝาของบ้านของของเขา นี่เขาเรียกเรียนแบบไม่มีสติไม่รู้ว่าการเรียนการศึกษาเป้าหมายที่แท้จริงมันคืออะไร การเรียนการศึกษาคือเป้าหมายคือการศึกษาหาความรู้พี่น้องไม่ต้องประเทศ Islam ไม่ใช่เฉพาะประเทศ Islam ทุกๆประเทศบนโลกนี้ พุทธคริสต์ Islam หรืออะไรก็ตามปัญหาที่พวกเขาไม่มีการพัฒนา ในด้านศักยภาพทางด้านใดก็ตามเทคโนโลยีการคมนาคมการสื่อสาร อะไรก็ตามปัญหาหลักก็คือเด็กๆประชาชนนั้นมอมเมาไปยังกับสิ่งต่างๆที่ไร้สาระ การมีชีวิตแบบขาดสติ ดังนั้นการมีชีวิตแบบขาดสติจึงเป็นเหตุร้ายที่จะทำให้ไม่ถึงเป้าหมายของเขาอย่างยกไปแล้วการเรียนหนังสือ การเรียนหนังสือแทนที่จะไปแสวงหาความรู้แต่เขากลับไปแสวงหา ใบประกาศนียบัตรทำให้ประเทศชาตินั้นล่มล่มจม นั้นสติสร้างทุกอย่างพี่น้อง พี่น้องดูในยุคประวัติศาสตร์บรรดาอัมบียา บรรดาอะห์ลุลเบต มาเพื่อเตือนสติให้กับมนุษยชาติ ถ้าสติไม่มีการดำเนินชีวิตจะไม่ถูกต้อง ผมจะเล่าเรื่องเล่าสักเรื่องหนึ่งให้พี่น้องฟัง ในยุคสมัยของบันิอิสราเอล ริวายะห์จากท่านอิหม่ามซอดิกอะลัยฮิสสลามมีชายคนหนึ่งได้เข้ามาท่านอิหม่ามซอดิกอะลัยฮิสสลามฟังว่าฉันมีเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่มี การอิบาดัตดีเป็นอย่างมากเป็นคนคนหนึ่งที่มีจริยธรรม ดีเป็นอย่างมากพี่น้องเข้าสู่ข้อจริยธรรมด้วยเรื่องนี้ แต่อิหม่ามหันกลับไปถามเขาว่าไกฟะอักลูฮู สติปัญญาเขาเป็นแบบไหนสติเขาเป็นแบบไหน ชายคนนี้ก็ได้ถามอิหม่ามสติมันสำคัญตรงไหนเล่าเขามีจริยธรรมแล้ว เขามีการอิบาดัตแล้ว เขามีการกระทำที่เป็นหลักปฏิบัติข้อบทเป็นอย่าง Islam แล้วถามว่าสติเป็นสำคัญอะไร ท่านอิหม่ามศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังว่า มีชายคนหนึ่ง อินนัรรจุลัน มินบะนีอิสรออีลมีชายคนหนึ่ง เป็นชายที่อยู่ในกลุ่มชนเผ่าบะนีอิสรออีล จำไม่ได้เป็นยุคสมัยท่านนบีมูซาหรืออีสา เขาคนนี้เป็นคนที่ทำการอิบาดัตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างมาก และมีมาลาอิกะฮ์องค์หนึ่งอินนัลมะลากันมินัลมะลาอิกะฮ์มัรรบีทำการโผบินผ่านเข้าไป เห็นการอิบาดัตต่างๆมากมายของเขาก็รู้สึกอูนี่คนนี้เป็นคนที่สุดยอดแน่เลยอิบาดัตเขาเป็นอิบาดัตที่ทั้งวันทั้งคืนถ้าพูดเป็นสมัยบ้านเรากลางวันถือบวชกลางคืนนมาซตะฮัจญุดทั้งวันทั้งคืนมาลาอิกะฮ์เห็นยังตกใจเลย อยากจะรู้ว่าชายคนนี้นั้นมีสวาบขนาดไหนในการทำอิบาดัตก็ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้พระผู้อภิบาลเอ๋ย ทรงนำสวาบของเขานั้นสามารถให้ฉันนั้นได้รับรู้เถิดฉันอยากจะเห็นว่าสวาบของชายคนนี้จะเป็นแบบไหน เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำ สวาบของชายคนนี้ที่เขียนอยู่ในบัญชีของเขามาแสดงให้กับมาลาอิกะฮ์ดูมาลาอิกะฮ์ตกใจเป็นอย่างมาก ทำไมชายคนนี้อิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายแต่ทว่าผลบุญของเขานั้นมีน้อย มรรคผลของเขาที่ได้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีน้อย มาลาอิกะฮ์ตกใจ ก็เลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเห็นมาลาอิกะฮ์ตกใจเอาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ส่งวะฮยูไปยังมาลาอิกะฮ์ให้แปลงร่างเป็นมนุษย์ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาสักวันสองวันมาลาอิกะฮ์ก็ได้กล่าวว่าซามินาวะอะตอนาฉันได้ยินและฉันจะปฏิบัติตามอิตออัตเลยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ลงไปอยู่กับชายคนนั้นเมื่อเข้าไปถึง เจอชายคนนั้นก็บอก กล่าวทักทายไปยังชายคนนั้นแล้วก็บอกว่าฉันได้เดินทางมาจากที่แห่งหนที่ไกลเป็นอย่างมากฉันขอ โอกาส มาทำการพักกับท่านสักวันสองวันและฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นบุคคลที่ทำการอิบาดัตเหมือนกับท่านไปยังพระผู้มีพระภาคของท่าน ก็อยู่กับคนคนนี้เพื่อจะหาสาเหตุว่าอะไรเล่าที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นอะไรได้สวาบน้อยในการทำอิบาดัต อิบาดัตอย่างมากมายอิบาดัตจนริมฝีปากแตกอิบาดัตจนร้องไห้น้ำตานั้นเป็นสายเลือดออกมาแต่ทำไมสวาบเขาน้อย ก็ไปอยู่ชีวิตกับเขาอยู่ไปหนึ่งวันก็เห็นแต่มีการอิบาดัตต่างๆตั้งแต่วันนั้นจนถึงจุดเย็นก็เห็นแต่เขาอิบาดัตทำการซิกเกตทำการซิกรุลลอฮ์ตลอดเวลา ตกกลางคืนก็ทำการตะฮัจญุดจนถึงช่วงเช้า เวลาเช้าขึ้นมาดวงอาทิตย์ได้ฉายแสงขึ้นมาแสงอรุณได้ขึ้นมา มาลาอิกะฮ์ก็ได้เดินมาข้างนอกกับชายคนนี้ในลักษณะของมนุษย์ ก็ได้เห็นผลหมากรากไม้ต้นหญ้าต่างๆที่สวยและเขียวขจีเป็นอย่างมาก มาลาอิกะฮ์ ก็ได้หันกลับไปถามคนนี้ก็ได้การได้หันได้พูดอุทานไปยังกับชายคนนี้ว่านี่เป็นสถานที่ที่มีความสวยงามเสียเหลือเกิน ซุบฮานัลลอฮ์ที่พระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ ชายคนนี้ที่เป็นนักอิบาดัตมองกลับไปหามาลาอิกะฮ์แล้วบอกว่า จริงๆแล้วมันก็สวยงามแต่มันมีเอฟบุญมันมีเอฟมันมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่ง มาลาอิกะฮ์ก็ตกใจไปมากข้อเสียมันคืออะไรบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สร้างหญ้าต่างๆมามากมาย เป็นเหตุทำให้หญ้านั้นโตขึ้นมาที่สถานที่ทำให้ตรงนี้สวยงามแต่ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งลามาสักตัวหนึ่งที่นี่ ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเราพี่น้องก็คือส่งโคหรือส่งงัวส่ง สัตว์มารับประทานอาหารตรงนี้ส่งงัวส่งควายอย่างภาษาบ้านเราใช้กันมารับประทานรับประทานหญ้าตรงนี้ แน่นอนปัญหาที่หญ้าขึ้นมาและสูญสลายไปตามสภาพของมันก็จะไม่เกิดขึ้น มาลาอิกะห์ก็หันไปหา ชายคนนี้ที่เป็นอาเบดว่าและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่มีลากันนั้นหรือในภาษาริวายะห์ใช้คำว่าลาแต่พูดในภาษาบ้านเราก็จะคือมีงัวมี ควายหรือเปล่า ชายคนนี้ที่เป็นนักอาเบดก็มองไปยังมาลาอิกะห์ก็บอกว่าเลากานะละฮูฮิมารุน ถ้าหากว่านะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีอะไรมีลาสักหนึ่งตัว มากานายะฎีอูมิสลุฮาซัลฮะชีช หญ้าพวกนี้นั้นก็จะไม่อะไรไม่พังและไม่สูญสลายไป เขาต้องการจะบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่มีลาสักหนึ่งตัวเลย ทั้งที่โลกทั้งโลกเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งทั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสิ่งทุกอย่างถ้าพระองค์อิรอดาต้องการจะมีเจตนารมณ์มีพระประสงค์สร้างลาสักตัวหนึ่งตัวนี้ก็สร้างได้แต่พระองค์ไม่ทำการอะไรไม่ทำการสร้าง พี่น้องเรื่องในเรื่องราวที่ผมเล่าไปตรงนี้มีจุดไคลแม็กซ์หลายจุดอย่างมากมาย แต่ที่ริวายะห์ที่นำเสนอคนคนนี้อิบาดัตอัลลอฮ์แต่เป็นอิบาดัตที่ไม่มีไม่มีสติ ไม่มีสติจึงไม่สร้างปัญญาเมื่อไม่มีปัญญาก็ไม่เข้าใจสิ่งต่างๆท่านอามีรัลมุมินีนอาลียิบเนอบีตอลิบได้มีประโยคหนึ่งพี่น้องในนะฮ์จุลบาลากอ น่าจะเป็นคุตบะห์ที่หนึ่งที่สองอย่างพี่น้อง ได้กล่าวว่าอัวลุดดีนมะริฟะตุ สิ่งแรกของศาสนาเลยคือการมีมะริฟัต อินชาอัลลอฮ์ถ้าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสพวกเราเราจะอธิบายเรื่องมะริฟัตในวิชาจริยธรรมนี้ด้วยกับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องสติสร้างปัญญาปัญญาสร้างมะริฟัตมะริฟัตสร้างการรู้จักพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และผลสวาบต่างๆที่เราจะได้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นผลสวาบที่ที่สมบูรณ์และยิ่งใหญ่ ดังนั้นจงมีสติในการดำเนินชีวิต อินชาอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสผมผมจะมาทำการพูดคุยเรื่องของสติต่ออีกสักหนึ่งเทปนะครับพี่น้องเพื่อมนุษย์นั้นจะสามารถ เพื่อพวกเราต่างๆจะสามารถนำสิ่งต่างๆนี้ไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้วะบิลลาฮิตตอฟิก วัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا قابل التوبات، يا سامع الأصوات، يا رافع الدرجات، يا ولي الحسنات.